Happy birthday to you.
เฮ้ยได้จะตายแล้ว ได้เขาไม่เหลือเลยหน้าเหลือ
มีอะไรใส่เลยอะพี่การ เดี๋ยวกลับบ้านอะไม่มีอะไรใส่เลย
ใส่พี่ไม่กล่องใส่
ตามเหรอ
พี่ไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์เลยพี่ ไปตีแป๊บเดียวขาวเลย ซีดเลย ตีแบบแป๊บเดียวขาวเลย โอ้โห นี่ได้นิดหน่อย ไอ้มังมึงจะหนมน้าเหรอ ไม่หนมน้าเหรอ
พี่โชคดี
มึงเอาให้นายกินหนมน้านะ เฮ้ยเนี่ยโอ้โห
พวกกูที่นี่เขาทำเค้กเป็นรูปได้เหมือนกัน
หนมน้าอะไรหนมการนี่หนมการ
มึงเอาให้เขาหมดเลยหนมน้าหนมน้า
การหนมการ
เอาให้เจนกินเจนกินเปล่าหนมน้า
พี่กินไปแล้ว
ระวังนะ
พวกนี้จะเรื่องจัง
อร่อยอะไร บ๊ายบายนะทุกคน
ที่กล่องใหญ่ไหนได้เนี่ย
มึงก็สอนไปสิ
ไม่เห็นรสชาติแล้วนี่คือ จะทำให้มันลำบาก เอาไม่กินเดี๋ยวก็เสียใจอีก
เจ๊
ไม่ได้กินหรอกตอนเช้า เฮ้ยจะต้าลอง
เร็วกว่าขนาดนั้น
ไม่ชอบกิน
เจ๊จะไปกินตอนเช้าตอนงาน
ไม่ถึงหรอก
เจนถ่ายเจนไม่ได้ถ่ายมาหลายวันนะ ถ้าได้
ไม่เป็นไรคลินิกอยู่ข้างๆคลินิกข้างๆ
ลืมใส่น้ำตาลด้วย
ไม่หวานเลย
กินน้อยเป็นยาถ่าย
แล้ว เอาขันโตกไม่เอาแล้วพี่เนี่ยเมื่อกี้ก็ไม่ได้เอา
เจ๊ดาวไม่ต้องปิดแล้ว
ปิดเลยปิดเลย
ว่าต้องมีหนังยางอ่ะ
แล้วขันโตกแล้ว
กลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ย
ใส่ดับได้ไหม
ให้ช้อนดูมันเยอะด้วยเอาไปแบ่ง
เฮ้ยเอาตก
ไม่ตาย
ระวัง ไอ้สองคนนี้มันคุ้มว่ะ อ้วนกว่า อ๋อ ไม่สัตว์วันนั้นน่ะเรียกไอ้กิจเรียกไอ้กิจนะ ไอ้กิจไอ้อ้วนไอ้อ้วนเรียกไอ้กิจไอ้อ้วน ก็พี่แบบ พี่ต่อไปเป็นพี่โดนะไม่มีใครเอา อุ้ย ลบพี่ลบพี่ record อยู่ สายเปิดยัง เอาปะ
กลับบ้านดีกว่า
ทางนี้รถเราอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้ตอนแต้ม15ไม่มีวิญญาณเนาะงานเขาไหม
เปิดแล้วพี่
ไม่เห็นเลย
เห็นยัง ครับเห็นยัง
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอารถไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปดูไหมดูไม้ใหม่ ไม่ใช่น้ำส้มร้านกูนะของมาฝากจะขายไม่ได้
อร่อยกว่าป่ะ พี่ชากินแล้ว ไม่รู้ ไม่มึงแบบต้องส่งสายตากันก่อนวะ
นี่จริงอ่ะจริงจังนะเนี่ย
ไอ้สายส่งไม่เสร็จอ่ะ
มันเหมือนมินิเมตอ่ะ ชอบน้ำ
ไอ้สายส่งไม่เสร็จอ่ะ เมมเต็มเปล่า
ลงเครื่องไม่ซื้อใหม่
เออ มันขึ้นไม่เสร็จเมื่อกี้เอาใหม่
เจอกันจ้า
เจอกันเจอกัน
พี่ก้าอย่าลืมน้ำส้ม
เดี๋ยวให้ต้าไปแล้ว พี่ลงตลาดเลย ใหม่เนี่ย ลง
แล้วผมจะไปเอาไง แต่ว่าต้องไปอาบน้ำ ไม่ผมว่า ถ้าอาบน้ำพี่ต้องรอผมนะ ไอ้ไฟไม่ไปอ่ะ
จริงเหรอ
ไปข้างนอกเลยพี่ เออส่งให้ไฟ
เรารู้เว้ยพวกนี้ ไม่มีไฟไม่มีจบ อันนี้ใครลืมอะไรไหม นะ จ้างมา โอเค